เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการย้อมผ้านะคะ ว่าจะเริ่มต้นยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเรื่องของเรื่องของการแยกผ้านะคะ เราต้องเรียนรู้ว่าผ้าโพลีเอสเตอร์กับผ้า cotton เป็นยังไงนะคะ ในการย้อมเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือย้อมเย็นและย้อมร้อนนะคะ ย้อมร้อนเนี่ยจะใช้เหมือนสมัยก่อนนะคะเป็นลักษณะอารมณ์เหมือนป่องแปงที่ไปรับย้อมตามบ้านนะคะ ก็คือการเลือกผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายหรือผ้า cotton มาใช้ในการย้อมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเตรียมภาชนะที่จะใช้ในการย้อมจะเป็นหม้อที่ลักษณะทรงสูง หรือเป็นปี๊บที่หาได้ตามท้องตลาดนะคะ มาใช้นะคะ ในการตวงน้ำนะคะ ใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะหนึ่งลิตรครึ่งนะคะ ต่อเสื้อหนึ่งตัวค่ะ อันนี้จะเป็นสีที่ใช้ในการย้อมนะคะ แต่เป็นลักษณะของสีที่ใช้ย้อมผ้าฝ้ายหรือผ้าที่เป็นใยธรรมชาตินะคะ อัตราส่วนนะคะหนึ่งช้อนต่อเสื้อหนึ่งตัว ฉะนั้นในหนึ่งหม้อเราจะใช้เสื้อห้าตัวแล้วก็ตวงห้าช้อนค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการนะคะ เยอะๆเราก็เพิ่มปริมาณไปตามนั้นนะคะ พอเราต้มน้ำให้เดือดแล้วเนี่ยนะคะพอเดือดปุ๊บหรี่ไฟให้เป็นไฟอยู่ประมาณที่ แปดสิบ องศา อย่าให้ร้อนมากอ่ะหลังจากที่เราตวงสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำร้อนที่ในหม้อเนี่ยค่ะ ผสมสีให้ละลายก่อน คนสีให้ละลายให้แตกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยก่อนที่จะเทลงหม้อ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสีจะเป็นด่างๆกับเสื้อผ้าเรา หลังจากนั้นนะคะ สีละลายละลายแล้วเราก็เทลงหม้อค่ะ นะคะเอาพายคนให้สีเข้ากัน นะคะพอคนสีเท่ากันเสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ ค่ะ เกลือนะคะก็คือ ห้า ช้อนโต๊ะเท่ากับสีที่เราใช้เมื่อกี้นะคะ เทลงในหม้อเลยค่ะ ให้ละลาย คนให้ละลาย เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมผ้าค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการเตรียมผ้าก็คือการนำผ้าที่เราแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกไว้เรียบร้อยว่าเป็นคัตตอนนะคะ ลงในน้ำน้ำที่เตรียมไว้ค่ะ น้ำก็คือน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ นะคะ จุ่มลงไปผ้าให้ผ้าเนี่ยเปียกน้ำให้ผ้าเขากินน้ำให้อิ่ม นะคะ เสร็จแล้วก็ บิดผ้า นะคะ ไม่ใช่เอาผ้าเปียกเอาผ้าหมาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ได้ผ้าหมาดแล้วเราก็ใส่ลงในหม้อ เราก็นำพายอะค่ะ หรือไม้ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ยืนกดไปเรื่อยๆค่ะ กดให้ผ้าเขากินน้ำให้ทั่วกัน ไม่ให้ผ้าเขาลอยขึ้นมาค่ะ ทำแบบนี้เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก็คือหลังจากที่เรากดแบบนี้นะคะ ไปเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเราก็นำผ้านี้นะคะ ไปบิดใส่กะละมัง แล้วก็ผสมน้ำเกลือไว้เรียบร้อยนะคะ พอหลังจากแช่น้ำเกลือได้ครึ่งชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็บิดผ้าให้หมาดแล้วก็ผึ่งตากลมไว้ อย่าให้โดนแดดนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ เพราะครั้งต่อไปเราจะนำไปใส่เราก็ซักล้างตามปกติ แล้วก็ผึ่งลมเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ อันนี้คือผ้าที่ผึ่งลมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ้ออย่าลืมนะคะว่าก่อนที่เราจะนำไปใส่เราต้องแช่น้ำเกลืออีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ซักตามปกตินะคะ แล้วก็ผึ่งลมเหมือนเดิม แล้วก็นำไปใส่ได้ค่ะ